สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูดีๆมาฝากสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งสูตรทางเลือกนะคะทำก็ง่ายทานก็ง่าย หลังจากทานไปแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าหน้าท้องยุบนะคะ ชุดก็หลวม เราที่ชอบทานมากเลยนะคะ เราทำได้หลายสูตรแช่ตู้เย็นเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งทานแล้วมันได้ผลนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งสูตรทางเลือก ใครที่ทานสูตรแรกที่เราทำไปแล้วมันรู้สึกเบื่อนะคะ ลองมาดูสูตรที่สองนะคะ ทานต่อเลยค่ะ สูตรหนึ่งสูตรสองทานควบคู่กันไปได้ผลจริงๆนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เวลาการทำนะคะเราก็เตรียมภาชนะมาค่ะ เสร็จแล้วแตงกวาเตรียมแตงกวามาสามผล ถ้าถ้าเป็นผลเล็กขนาดนี้ก็ใช้สามผล แต่ถ้าเกิดเป็นผลใหญ่ก็ใช้แค่สองผลนะคะ หลังจากได้แตงกวามาเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมเกลือนะคะ เตรียมเกลือมาหนึ่งช้อนนะคะโรยๆไปที่ลูกแตงกวานะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามือนะคะ มือ มือถูที่ผิวแตงกวานะคะ ทำไมเราถึงต้องเอาเกลือมาถู อันนี้เราต้องการล้าง ล้างสารพิษนะคะ บางทีแตงกวาเขาปลูกบางทีอาจจะมียาฆ่าแมลงนะคะ หรืออาจจะมีสิ่งเจือปนติดมานะคะ เราก็ล้าง ล้างด้วยเกลือก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะสุขภาพเรานั้นสำคัญอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นแตงกวาปลูกเองที่บ้านสบายมากค่ะ แต่นี้แตงกวาเราไม่มีเวลาปลูกนะคะ เราซื้อโอเคค่ะ ล้างเกลือด้วยแตงกวา ขั้นตอนต่อไปนะคะ แตงกวานำมาล้างน้ำค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ถ้าล้างน้ำแบบนี้มันจะสะอาดนะคะ ถ้าล้างในกระมังบางทีอาจจะไม่สะอาดนะคะ ล้างแบบนี้เลยมีเศษผงอะไรต่างๆจะได้ไหลลงไปกับน้ำ ต่อไปนะคะสะระแหน่ค่ะสะระแหน่เราก็นำมาล้างน้ำนะคะ ล้างแบบนี้เศษผงต่างๆจะได้ ไหลลงไปกับน้ำเลยนะคะสะระแหน่นี่เราเตรียมมาสี่ก้านนะคะสะระแหน่สี่ก้านล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมเตรียมมาเลยค่ะ แตงกวานะคะ ตัดเอาบริเวณจุกตรงนี้ออกนะคะ เราไม่ใช้ เดี๋ยวเราก็หั่นแตงกวาเป็นชิ้นๆ หลังจากหั่นแตงกวาเสร็จแล้วสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ที่เราล้างน้ำเมื่อสักครู่นี้เราก็เด็ดนะคะ เด็ดเฉพาะใบนะคะ ก้านเราไม่เอา อันนี้คือการเตรียมแตงกวากับสะระแหน่ค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมขิงมา ขิงมันจะเป็นหัวแบบนี้เราใช้ไม่เยอะนะคะ เราใช้สิ่งที่ยื่นๆมาเขาเรียกว่าเอาแค่หัวแม่มือนะคะ ขิง หลังจากนั้นขิงนะคะ เราก็หั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้ขิง เตรียมขิงให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมน้ำ น้ำเตรียมมา หกร้อยมิลลิลิตร แต่ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงนะคะ ใครไม่มีถ้วยตวงก็ขวดน้ำนะคะ น้ำธรรมดาแบบนี้นะคะ น้ำดื่มธรรมดาแบบนี้ หนึ่งขวดค่ะ หนึ่งขวดก็จะได้ หกร้อยมิลลิลิตร พอดีนะคะ อันนี้วิธีการคิดคำนวณง่ายๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มะนาว เตรียมมะนาวมาหนึ่งผลนะคะ ถ้าผลใหญ่ก็หนึ่งผล แต่ถ้าเกิดว่าผลน้อยก็อาจจะใช้สองผลนะคะ อันนี้เราลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่เราก็ใช้แค่หนึ่งผล วิธีหั่นมะนาวนะคะ ฝานมะนาว ฝานแบบนี้มันจะบีบง่าย แกนตรงกลางนี่ยังมีน้ำอยู่นะคะ บีบได้ อ่ะ อันนี้คือน้ำมะนาวหนึ่งลูก ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมโถปั่นมานะคะ หลังจากได้โถปั่นมาเสร็จแล้ว อันดับแรกเลยแตงกวา ใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่แตงกวาลงไปเสร็จแล้วนะคะ สะระแหน่ สะระแหน่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ ใส่ขิงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ น้ำเปล่าต้องเป็นน้ำเปล่าที่สะอาดนะคะ หลังจากเราปั่นนะคะ ปั่นจนละเอียดดีเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำมากรองนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้กากนะคะ ใช้แต่น้ำ ส่วนที่เป็นฟองๆนะคะ เราก็ใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนตักออกนิดนึงนะคะ เราไม่ใช้นะคะ หลังจากเราช้อนฟองบางส่วนออกแล้วเราก็คนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวที่เราบีบเอาไว้หนึ่งลูกนะคะ เทน้ำมะนาวใส่ลงไปเลย หลังจากน้ำมะนาวที่เรา บีบไว้หนึ่งลูกนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำผึ้ง เตรียมน้ำผึ้งมานะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไป ช้อน ช้อนครึ่งถึงสองช้อนนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้เราใส่ไปนะคะ สองช้อน สองช้อนธรรมดานะคะ ไม่ต้องสองช้อนพูนนะคะ สองช้อนเต็มธรรมดาก็พอ ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันจะหวาน แต่น้ำผึ้งนี้มีประโยชน์นะคะ อันนี้เราใส่ไปแค่สองช้อนค่ะ คนนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ทั้งน้ำมะนาว น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอันแรกที่เราปั่น คนให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้เราจะไม่เน้นรสชาติหวานนะคะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะทำทานเลย สูตรนี้ได้ผลนะคะ เพราะว่าเรามีหลายสูตรบางครั้งทานสูตรเดียว มันทำให้เกิดอาการเบื่อนะคะ เราก็ทำให้หลายสูตรแช่ตู้เย็นเอาไว้ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ การทานเราขอแนะนำนะคะ ถ้าวันหยุดหยุดการทำงานก็ให้ทานระหว่างมื้ออาหารได้เลยนะคะ ก่อนอาหารเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอน แต่ถ้าเกิดว่าวันทำงานนะคะ แนะนำให้ทานเฉพาะก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามะนาวนะคะ ส่วนผสมของเรานั้นมีส่วนในการช่วยในการขับถ่ายค่ะ